มาค่ะ สุผู้สุคนมากินเอ่อก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก ลูกชิ้นเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวไก่ลูกชิ้นเนื้อมาค่ะ กินนำกันเทิงเนื้อเทิงหมูล่ะค่ะ ผสมกัน มาค่ะ อาหารเช้าเด้ค่ะนี่ <laughs> ช่วงเช้าก็บ่เช้าดอกค่ะนี่ที่สี่โมงแล้ว ไปค่ะ ตักน้ำซุปใส่ถ้วยไปนั่งกินกันเนาะจ้ะ นี่จ้าก๋วยเตี๋ยวของเฮา เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่จ้ะเส้นเล็ก เส้นเล็ก ก๋วยเตี๋ยวไก่เส้นเล็ก ลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นหมู มาค่ะ จ๊ะเอ สวัสดีค่ะ ทุกคนมาค่ะ กินเตี๋ยวนำกัน ยามเช้าค่ะพี่น้องตื่นสวยกินสวย ตื่นเช้ากินเช้า มื้อนี้ว่าได้ไปตลาดเด้อค่ะ มื้อนี้กับข้าวมีอยู่ ได้อั่น ไก่งวงมา ไก่งวงมาครึ่งโตก็สิอบเนาะค่ะ ส่วนอกมันก็สิเฮ็ดเป็นนั่น ชุบแป้งทอดให้ลูกชายหั่นชิ้นน้อยๆนะอืม พ่อเพิ่นก็ อบเอา อืม แซ่บมาเด้อเนาะจะฮ้อน คอยกิน อืม ไป ซดน้ำร้อนเข้าไป มันค่อยๆลงไปคือลำไส้ร้อนวาบมันนึง <laughs> ออกร้อนวาบมันนึง เอาเด้อค่ะ เปิดประตูกันจะเข้า มื้อนี้แดดออก อากาศดีแต่เย็น ลูกชิ้นเขียวนี่เฮ็ดอันลูกบ่ใหญ่แหมค่ะเฮ็ดลูกน้อยๆ ประมาณ ชิ้นเนื้อ เด้งๆดึงๆคือเก่าล่ะจ้ะ มันมีผักเลยค่ะเจียว จะเป็นช่วงๆ ช่วงมักกินผักก็กิน ช่วงบ่มักก็บ่ใส่ ว่ามากก็บ่ใส่คันบ่มีถั่วงอก ลูกชิ้นกินบ่ทันได้พี่น้องฮ้อน อื้อหือ เด้ง กัดเข้าไปแล้วดังกึดกึด <laughs> มักหลายแซ่บ เสียงนกเสียงหยังฮ้องจิ๊ดจิ๊ดจ้าจ้าคือยามเช้าเลยค่ะ คือบ้านเฮาแบบ เขาสิเข้า หน้าอันนี้แล้ว สิเข้าหน้าบ่ฮ้อนปานใดนะอืม บรรยากาศก็สิดียามเช้าเสียงนกเสียงหยัง แซ่บ โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะคือเก่าล่ะขอบคุณสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อที่แวะมารับชมสวัสดีค่ะ